อ้าวฟังซะนะเอ้ยมึงถ้ามึงฟังอยู่มึงฟังซะนะ
แต่คำว่า ป้าโมตกข่าวจริงๆนะที่ว่าจะแย่งลูกมันมาเนี่ยป้าโมตกข่าวจริงๆทำไมถึงเป็นคนใส่ร้ายป้ายสีได้ขนาดนั้นปั้นน้ำได้เป็นตัวขนาดนี้
สวัสดีจ้าพอใจแอนชาแนลสวัสดีจ้า อืมก็มันตอแหลไงพี่คนมันตอแหลไงคนมันทำได้หมดทุกอย่างเพื่อเงิน ไม่นั้นมันจะเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้หนูมีปัญหาแบบนั้นพี่เป็นคนใจดีไงพี่ มันรู้จุดพี่ไงมันก็เลยเอาจุดเนี้ยเพื่อจะเอาเงินจากพี่ไงพี่ เดือนไม่ได้สอนนะแต่ดูจากที่พี่เล่ามาแล้วก็ดูสันดานมันด้วย ไอ้พิงบอกจากลิงเอกชนกลายเป็นลิงชุมชนอีโคกเสียดายจุงโอ้ยมันเสียดายแน่นอน มันเสียดายแน่นอนพี่ผู้ใหญ่ใจดีพี่โมอย่างพี่โม
มันต้องเสียดายแหละน้องเดือนขนาดมันขึ้นด่าเราแล้วนะ
อืม
ขึ้นด่า พอมันไปไหนไม่ได้มันทักมาอีก
ปีทักมาเอ่อล่าสุดปีไหนจ๊ะพี่ ที่ นานยังจ๊ะ
พอเราไม่เล่นด้วยก็ให้คนอื่นทักมาแทนอีก
อ๋อตอนนี้ยัง
หน้าด้านอ่ะ
ตอนนี้ยังมีอีกไหมคะตอนนี้ยังมีทักมาไหม
ตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าไอ้เครื่องมันมีไลน์อยู่เครื่องเก่าไง
อ๋อมันหายแล้วใช่ไหมคะ เออให้มันทักเครื่องเก่าพี่อะให้มันทักให้ตาย แต่วันนี้มันก็คงถ้ามันฟังอยู่มันก็คงจะรู้แล้วล่ะมันคงไม่ทักแล้วล่ะ เพราะว่าพี่บอกไปแล้วว่าเครื่องเก่า แกคงไม่ได้เอาเงินคืนหรอกค่ะมึงสบายใจได้เลยนะอีโคก เขาเขา เขาเป็นผู้ใหญ่พอนะ ก็คือก็เหมือน
คือแม่อ่าอ่าผมอธิบายผมผมอธิบายให้พี่เดือนเพราะว่าผมเคยถามผมเคยถามแม่โมนะบอกแม่โมแล้วแม่โมให้เป็นเงี้ยแม่โมเสียความรู้สึกไหมเวลาที่แม่โมไป
เอาเลยจ้ะ
support คนที่มาแล้วอยู่ดีๆมาเนรคุณแล้วมาอะไรเนี่ยแม่โมรู้สึกว่าแล้วเสียความรู้สึกแม่โมบอกน้องเจดไม่คือว่าพอเรารู้สันดานปุ๊บเราก็จบแล้วถามแม่โมเสียดายแม่โมบอกว่าน้องเจดคือการที่เราจะให้ใครเราเราอยากจะให้ใครนะลูกแม่คิดซะว่าให้ไปแล้วคือมันเหมือนว่าให้ไปแล้วไม่เคยคิดว่าเป็นบุญคุณคือมันเหมือนตีขาดอ่ะเพราะเราให้ไปแล้วเพราะว่าเราไม่เคยมาต้องมึงต้องมานั่งทดแทนบุญเราไม่ต้องไม่ต้องแค่มึงไม่มาเนรคุณมึงไม่มาใส่ร้ายพอแค่นั้นพอเราตีไปแล้วคือจบเราไม่คิดว่ามันเป็นแม่โมจะคิดว่าตลอดว่ามันเป็นเงินศูนย์ให้ไปแล้วมันคือเงินศูนย์เราไม่คิดจะเอาคืนหรือไม่คิดอะไรทั้งสิ้นเลยคือแต่ถ้ามึงมาเนรคุณมึงมาใส่ร้ายไอ้อย่างนี้ก็คือจบกันแม่โมไม่เคยออกมาตอบโต้ไม่เคยจะออกมาเล่าความจริงไม่เคยจะออกมาแก้ตัวอะไรเลยก็ปล่อยแม่โมปล่อยมาตลอด
<chuckles>
ต่อเลยครับพี่พี่เดือน
พอใจบอก พอใจไม่เป็นไรจ้ะ <chuckles> สมเจตเป็นเจ้าของช่องเดือนต้องขอโทษนี่พอใจก็บอกว่าพี่โมหนูขออาทิตย์ละสองพันได้ไหมคะ <chuckles> แต่ยูโรนะไม่ใช่บาท <chuckles> <chuckles> แกหยอกแกหยอกพอใจก็หยอกเด้อเนี่ยสงสัยพี่เจตั้งค่าช่องผิดจึงมีประแจโมเมเขาบอกมีทุกคนค่ะไว้บล็อกกันเองค่ะ
พี่โมทำงานทั้งวันเลยนั่นน่ะสองพันน่ะ
เหรอเนี่ยพี่โมทำงานทั้งวันสองพันแล้วพี่โมให้เขาอาทิตย์ละสองหมื่นโอ้เนาะแต่ช่วงนั้นเนาะแหม่มซิโร่แหม่มซิโร่สวัสดีจ้ะ
ก็ อ่ะ แม่อ่ะเรื่องส้วมหน่อยเรื่องส้วมเรื่องส้วมที่มันมาโกหกแม่ว่าไงอ่ะเรื่องส้วมที่ของอะไรแม่ซื้ออะไรให้มันบ้างแม่ซื้อให้มันเท่าไหร่ของที่มันจะทำส้วมนอกบ้านมันอ่ะ
เออเรื่องส้วม
มันก็มีปูนมีหัวส้วมมีอิฐ
แม่ให้เท่าไหร่ให้ไปกี่บาท
ถึงห้าหมื่นไหม
แล้วก็พอซื้อไปแล้วเขาก็บอกว่าน้องวันขโมยไป
โอ้โห
เรื่องเงินจำไม่ได้เด้น้องเจดถ้ามาถามแม่มันแม่จำไม่ได้
อืมอืมคร่าว
แต่เกินแต่หลักแต่หลักสองหลักสองหลักเกินหลักสองแน่ถูกป่ะเพราะเวลาแม่โอนทีอ่ะถ้าจำไม่ได้ก็ไม่ต้องเพราะว่าเราจะไม่ใส่ร้ายกันเพราะว่าทีมันถ้าจำไม่ได้แล้วแม่จริงๆนะถ้าจำไม่ได้เราจะบอกว่าจำไม่ได้แต่เราเราเป็นคนเราให้เงินไปแน่นอน
ๆแม่งยัง แม่งยังมีหน้ามาบอกอีกว่าว่าจะทำส้วมนอกบ้านไอ้ที่เขาให้มึงไปก่อนหน้านี้มึงเอาไปทำเหี้ยอะไรกันมันก็ไม่ได้ทำเห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่พี่โมเขาก็บอกว่าให้ไป
แล้วเรื่องสวมสิทธิ์ทุกอย่างเนี่ยเงินแม่โมให้ไปเนี่ยจะเป็นเรื่องอ่าเรื่องเด็กค่าเด็กเด็กเด็กเลี้ยงคงเลี้ยงอ่ะเด็กเลี้ยงอะไรที่เขาบอก
ทำงานวันละสองพันยูโรไม่ใช่สอง ยู เอส
สองพันยูโรสองพันยูโรตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดหมื่นแปดแปดหมื่นนิดๆถ้าตอนนั้นยูโรมันเท่าไหร่อ่ะห้าสิบถึงไม่ถึงห้าสิบประมาณสี่สิบแปดหมื่น
ใช่ตอนนั้นมันสี่สิบบาท
เออ ใช่ใช่ตอนนั้นสี่สิบสมัยนู้นเลยนะปีสองพันสี่อ่ะหนึ่งยูโรห้าสิบบาทแล้วมันก็ลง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 แล้วตอนที่พี่โมเข้าเดือนเก่านะพี่โมเข้าไปหามันช่วงนั้นก็ประมาณสี่สิบหนึ่งยูโรเท่ากับสี่สิบเพราะว่าพี่โมอยู่อิตาลีใช่ไหมคะถ้าอิตาลีก็ใช้ยูโรเนาะก็ประมาณนั้นแหละจ้ะ
ตอนนั้นน่าจะสี่สิบหกน้องเดือนตอนนั้นน่ะตอนที่อยู่อยู่กับมันนั่นน่ะสี่สิบหก
โอ้โห เกือบเก้าหมื่นนะ เก้าหมื่นแปดหมื่นเก้าหมื่นเก้าหมื่นเกือบแสนโอ้โหเกือบแสนอ่ะเก้าหมื่นกว่านี่พี่ต่ายโตโยบอกรับลูกจ้างไหมคะตกงานค่ะเจ็บขามากค่ะตกงานโอ้มีแต่คนอยากเป็นลูกจ้างพี่โม
อันนี้รายได้แม่ใช่ไหมหรือยังไงเรื่องให้อีกคก
อีโคกมัน สองหมื่น บาท อันนั้นบาท แต่แกพูดว่ารายได้แก
อ๋อเมื่อก่อนตอนตอนที่แม่เข้าไปตอนที่แม่เข้าไปอยู่กับอีโคกอะไรได้แม่วันละสามพันสามพันยูโร
อืม
เดือนละเดือนละเดือนละแสนเอาวันละแสนกว่าครับวันละแสนกว่า
อืม แสนแสน แสนกว่า แสนกว่าบาท บาทนะ แสนกว่าบาทนะ
ใช่ ใช่
สี่สิบหกก็คูณ
รายได้รายได้วันวันวันนะรายได้วันหนึ่งนะวันหนึ่งนะ
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากอะตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนนี้แม่ขายร้านขายร้านไปหมดแล้วเพราะเขาจะใกล้จะเสียแล้วตอนนี้เขาเหลือร้านเดียวเนี่ยวันหนึ่งก็พันกว่ายูโรแปดร้อยยูโร
ต่อวัน
ยูโรแน่นอนอ่ะแปดร้อยกว่าเก้าร้อยกว่าพันกว่าสองพันตอนนี้เหลือร้านเดียวนะ
อืม ตีตีละ สี่หมื่น วันละ ปีหนึ่ง
ใช่
สี่ อืม
ก็เหมือนที่อีสาลี่เนี่ยอีช้างเยอะ
เดือนละสองพัน
ในอีช้างเยอะก็บอกว่าทำงานวันละพันแล้วก็มาให้คนให้กูหลอกแดกนี่อีสาลี่นะสัตว์ชาติหมากูนะไม่เคยกูคุยกันนะกูวันวันกูไม่เคยคุยกันเรื่องเงินเลยกูปวดหัวไอ้เหี้ยปวดหัวกูบอกแล้วกูมีเงินกูปวดหัวเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวมากูปวดหัว อีสาลี่อีช้างเย็ด
มัน
ฟังสมัยนะอีชาติหมาต่อเลยครับขอเลาะไปหาอีสาลี่นะ
มันแดก มันแดกเงินหลวงมันแดกเงิน มันแดกเงินหลวง มันไม่ได้ทำงาน ไม่อะ อืมไปเถอะใจ
เขามีแต่จะคุยกันหลังบ้านผมคุยกันนะผมคุยว่าเออเราจะไปเราจะไปช่วยตรงไหนเราจะไปอะไรตรงไหนดีเราจะทำบุญที่ไหนดีเราคุยกันเรื่องนี้วันวันหนึ่งไม่มีหรอกนี่พี่กิ๊กก็ตอนนี้พี่กิ๊กกำลังเดินทางกลับจากเชียงใหม่เอาขนมไปแจกเด็กเด็กที่ไหนอะแม่ที่ไหนจำไม่ได้วะนะขนมไม่แจกเนี่ยเราก็ทำบุญ แค่นั้นเอง
อืม
เด็กเด็กเชียงใหม่เด็กเด็กเขาเด็กเด็กชาวเขา
นี่มีแต่คนอยากจะเป็นลูกจ้างพี่โมนี่ พี่จันฉายบอกรับลูกจ้างไหมคะ <laughs> แกขายร้านไปแล้วจ้ะ
มีตอนนี้ป้าโมก็ทำอยู่ร้านเดียว
เออ แต่ก่อนแกมีหลายร้าน
เมื่อก่อนป้าโมมีสี่สาขาดิ
เออ ตอนนี้เหลือร้านเดียว แกปลดเกษ เออ แกปลด เรา แกปล่อยไปแล้ว เหลืออยู่ร้านเดียว แกจะปลดเกษียณ อืม อ้าว โอเคนะ ขออนุญาตลงเด้อ รับสมัครแม่บ้านไหมคะ
อ่าโอเคโอเค
ไม่
เอาใครจะขึ้นมาถามใครสงสัยอะไรถามได้นะวันนี้แม่เขาว่างมาอาทิตย์
ใครสงสัยถามได้เด้อ
เออใครสงสัยขึ้นมาเลย
นะอีโคก มึง มึงเนรคุณเขาได้เหี้ยมากเลยนะ ถ้ามึงเนรคุณได้ขนาดเนี้ย เอาไม่ต้องอะไรหรอก มึงด่าแม่มึงยังขนาดนี้ แล้วเขาเป็นแค่ผู้ใหญ่ใจดี กูรู้ว่ามึงไม่ได้เอาไว้หรอก มึงเอาเงินเขาอย่างเดียวนะ ก็กะบาปกรรมเนี้ยก็ตอบส กรรมตามสนองมึงอยู่ตอนเนี้ย มึงจำไว้เลยนะ นะ ทุกคน ขออนุญาตลงเด้อ ขอบคุณสมเจต ขอบคุณพี่โมเด้อ
ครับ
ถ้าเดือนล่วงเกินอะไรพี่กราบขออภัยนะคะ
ครับ
พี่โม นะคะ
ครับ
ขออนุญาตลงนะคะ
ด้วยความยินดีน้องเดือน
ครับยินดีครับ
จ้า วันหลัง วันหลังเดี๋ยวขึ้นมาแจมใหม่จ้า นะ ขอบคุณสมเจตเด้อ
ครับครับ
จ้า ไปก่อนนะคะทุกคน
ครับขอบคุณที่ลงมา ครับครับอ่าใครจะใครใคร